สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งตัดนะคะเป็นชุด mini dress น่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าขาใช้ผ้าขาวม้าแค่ชิ้นเดียวค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆคุณลูกค้าขาแค่หนึ่งผืนก็สามารถนำไปตัดนะคะเป็นชุด mini dress สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ได้แล้วนะคุณลูกค้าคะรอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวชุดนะคะไม่เกิน สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถสั่งซื้อผ้าแล้วนำไปตัดได้เลยนะคะ ซึ่งมีหลากหลายเฉดสีมากๆ ซึ่งร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีหลากหลายเฉดสีมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดตามที่นุ่มแจ้งไว้ตรงนี้คุณลูกค้าคะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อย เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตรค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถสั่งซื้อผ้าแล้วนำไปตัดเย็บเองก็ได้ หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะราคาชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคาชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ รายละเอียดไซส์ตามที่นุ่มบอกเนาะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ คุณพี่จ๋ารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวชุดไม่เกิน สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะให้ทางร้านของเราตัดให้ได้เลยนะคะ ในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ ห้าร้อย บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยสวยแล้วก็น่ารักค่ะ ในรูปแบบนะคะที่นุ่มใส่วันนี้จะเป็นคอสี่เหลี่ยม จะเป็นคอสี่เหลี่ยมคุณลูกค้าขาแล้วรูปแบบของกระโปรงนุ่มตัดเป็นกระโปรงทรง เอ นะคะ ก็จะแบบบานออกนิดนึงนะคะ ก็จะมีความทิ้งตัวพิ้วๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกัน นุ่มใส่รอบอก สามสิบหก นุ่มใส่รอบอก สามสิบหก ค่ะ ทรงนี้จะเป็นกระโปรงทรง เอ ใส่สบายแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ ชอบแบบเก็บทรงเซฟทรงนะคะ ก็เรียกว่ากระโปรงทรงสอบค่ะ เรียกว่ากระโปรงทรงสอบกระโปรงของชุดนะคะ mini dress แบบนี้ตัดได้สองรูปแบบก็จะเป็นนะคะ กระโปรงทรงสอบคุณลูกค้าขาความกว้างของปลายกระโปรงจะอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วถึง สี่สิบสอง นิ้วค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะตัดนะคะในรูปแบบของกระโปรงทรง เอ ค่ะ กระโปรงทรง เอ ก็จะบานออกมานิดนึงนะคะ ความกว้างนะคะของปลายกระโปรงตรงนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ นิ้ว ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะอยากตัดแบบไหนนะตัดได้ค่ะ เลือกได้เลยในรูปแบบของกระโปรงคุณลูกค้าค่ะอยากตัดเป็นทรงสอบเข้ารูป หรือว่าอยากตัดเป็นทรง เอ ปล่อยๆแบบนี้ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านแบบว่าเป็นคนสะโพกเล็กเนาะ เป็นคนสะโพกเล็ก เป็นคนสะโพกแคบ ก็แนะนำให้ตัดเป็นกระโปรงทรง เอ เวลาใส่แล้วก็จะทำให้ดูมีสะโพกมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ เป็นคนสะโพกใหญ่นะ คุณลูกค้าขามันนุ่มอย่างเงี้ย หรือว่านะคะ เป็นคนที่ชอบแบบว่าใส่ให้มันแบบว่าเป็นเซฟทรงเข้ารูปเนาะ